รถใส่ โว้ย <laughs> บ่แม่นรถปักซองพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้เมื่อแหละ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขูสู่คนสบายดีตอนบ่ายพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคน มื้อนี้ก็คือบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเนาะ ก็คือว่าหั่นแหละเฮามาซื้อข้าวจี่แล้วก็ไปเวียกหาหมอนั่นนี่ซื้อของซะแสง ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วพี่น้องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ อันนี้คือข้าวจี่หรือว่าขนมปังเนาะทุกคน พันสามร้อยห้าสิบก้อน ไม่มีรถก็จะลำบากหน่อยนะคะ <laughs> เพื่อเมื่อหอดข้าวจี่อ่อนเบิด <laughs> ตอนนี้เฮากำลังสิเมื่อลัดรถ กำลังลัดรถโดยสารอยู่แต่ว่ายังบ่นี่มาอีกแล้วคันนึง ออกมาไหมแสง <laughs> จักแม่นหรือบ่แฟนบ่จักนี่นะ โอ้ยบันแกงกอก บอกแล้วแน่ เมื่อปักซอง บ่ได้เมื่อค่ะ เบิกตีรถ ท่ารถค่ะรุ่นว่าสิได้เมื่อจักโมงตอนนี้จักโมงแล้วบ่อะ สองโมงแล้ว พี่น้อง
ไปไป
ข้าวจี่เบิดได้นี่นะพันสามร้อยห้าสิบก้อนก้อนรวมเป็นเงินนะหนึ่งล้านหกแสนกับสามพันกีบเนาะ ตกเป็นเงินบาทประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกบาท นี่แหละ เอาเมื่อเฮ็ดโฮงทานมื้ออื่นจ้า เนาะ รถแหละทุกคน เราสิบ่มาขนซอยเฮาบ่ ว่าจนอยากปิว
ไปขึ้น
ขึ้นรถแล้วทุกคนแล้วเราก็เมื่อตอนนี้ตอนนี้จักโมงบ่ เครื่องเราหลายแฮงเนาะ
บ่ายเศร้านาที
บ่ายโมงสามนาทีทุกคนรถส่วนหลายในรถสิบ่ค่อยมีคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าได้นำแบบว่าหับหิวเครื่องมือสินะเนาะนี่เขาจีถ้าเฮาไว้อยู่เทิงมันก็สิดีอยู่บ่ถูกลมบ่ได้
ขึ้นเพิ่มยังสอง
เออดีอยู่หน่อยนึงแต่ตัวนั้นเป็นตาอ่อนค่ะ อันนี้คืออาหารทะเลค่ะ ไป เมื่อแล้ว กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อทุกคนเนาะมาฮอดเที่ยงแหละ ขามาน่ะก็แวะมาสุดทางเนาะเพราะว่าลงอยู่บ้านห้วยม่วง เพื่อมาฮอดบ้านก็พอดีค่ำกำลังพากันเฮ็ดกินแลงทุกคนเนาะ นี่แหละ วันนี้เซฟมานะคะ
สวัสดีท่านผู้ชม เมนูตำ สาวแสงอยากตำหอยว่าสันว่า
เราก็เลยจัดให้
ตำหอยแครง เลยจะตำหอย
อันนี้นะ บ่แม่นหอยดอก หอย หอยแบบหอยน้อยๆหั้นนะ
ลูก
หอยส่ำนี้ทุกคน อืม ถ้าหอยใหญ่สิเอิ้นว่าหอยสิเดะ อันนี้ลูกเต้ามัน
เลนมัน
เนาะ
เร็วๆนะ
หนูกำลังเร่งมืออยู่ค่ะ
อันนี้ละจ้ะอาหารการกินเนาะตำยามมื้อแลงแต่ว่านางน่ะกินได้ตลอด
ได้ทุกสถานการณ์
แห้งหนาวหนาวเลยลม มืดมื้อนี้บ่เห็นฮอดแสงแดด
อากาศเย็นเย็น
ก็เลยขนปล่อยๆนี่
กดดันอากาศต่ำ
อากาศต่ำ
แล้วมันก็กดดันเราด้วย
อยู่ไทยก็ตกคือกันเนาะ มื้อเช้าเห็นเขาเจ้าแชตมาว่าฝนตก หมู่อยู่เฮ็ดงานอยู่พู้น
ไอ้มันตกแบบตกย้อนอากาศเย็นมันหนาว
อืม
ลมลม ไปนอนอยู่ในเปลจนสั่น
<laughs>
เฮ้ยอิหยังตายกูซะ
จะแซ่บเครื่องครบทุกคนนัวนัว
ใส่ทุกอย่าง
บ่ครบดอกเราเมื่อเอาอยู่เรือนเรามาใส่
อยากตอนใดจัดให้ตอนนั้นเนาะ เราซื้อมาแต่เรือนนำวัตถุดิบ ความจริงตะกี้ไผแซงมีแต่หอย
แล้วกลับเมืองเติม
มันสิมีสีสัน
คันให้หาอาลีน่ะมะเขือมะแข้งตามสวนก็มีอยู่แต่มันบ่ได้มีเก็บเก็บ นี่
อันนี้แค่ตำเครื่องนะจ๊ะ
ว้าว
รสชาติเปรี้ยวหวาน
แซ่บ
เปรี้ยวหวานเค็ม
บอกว่าเปรี้ยวหวาน
หมักหมักอะไรมัน
เครื่องพร้อมทุกคน ป๊าดลม
อืม
ลมพัดจะเย็นๆนะ
บ่ฝนตกแล้วมันอายฝน
เป็นอายน้ำเนาะ
จากเป็นไข้บ่ เป็นหวัด
ไข่เนี่ยแต่โคกหน่วยนี่นะมันก้นก้นโป่งๆ
คนง่าย
เอาอะไรลงก่อน หอยมา
เอาอันนั้นแหละ แล้วเอาอันนี้คนเอา
อันนี้ก็คนเพื่อนเรา ใส่ลงไปแค่ลงแค่รอด
อืม ชีวิตเรามีสีสัน <laughs> ชุมเฮาแล้วบ่มี
จืดซื่อ
จืดชืดค่ะ
ไม่มีหัวคิดเลยเราเนี่ย
อืม
หมดสมองเว้าหลาย
บ่พวกตำใส่หมูยอ
จั่งหอมเนาะ
แซ่บอืมหมูยอมันแซ่บเลย
หมูยออันใหญ่นั่นแซ่บอันสันๆนะ
หมูยอปลาหมึก
แพง
มันหอม
ลงเลยใช่ไหมเนี่ย
โดยขาน้อย
หรือว่าอันนี้โรยแล้วก็อันนี้ราดหรือจังได
คนโหลดนะคะเขานั้น
ปกติมันก็โคอยู่แล้วนะ
แต่ก็เป็นหอยทราย
หอยเล็บมา
ในหอยเล็บม้า มันจะ
หอย
หอย
กินยาก
เล็บมาพัดยังว่ามันอ้าให้เด้อ มันบ่อ้าบ่เอิ้นจ้ะ
หอยอันนี้ค่ะ
ซื้อเทื่อเดียวเด้อค่ะ
จื้อไว้
ซื้อไว้
อันนี้คือไม่ตรงปกนะคะ
ยังสั่งมาบอ
อืม
ประเภทของสั่งบอกเลยไม่ตรงปก
อันนี้สั่งออนไลน์นะคะ เข้ามาส่งถึงประตูบ้านเลยค่ะ
ตอนถ่ายลูกใหญ่เท่านี้แหละ
อืม
ตอนเอามาลูกเท่าเล็บนี่ เป็นเพราะกล้องซูมใกล้
เขาถ่ายด้วย iPhone
ไก่เกิน
เอาก็สั่งรองเท้าเนี่ยเบิ่งนั้นนาๆไปใหญ่ใส่มือเดียวแล้วซ้ำกับ
เปะน้ำแซ่บบ่
แปะแลมแซมเออคือสิใส่บ่เกินอาทิตย์สิได้ถิ่ม
เพื่อนเอามาให้ข้อยเบิ่งแล้ว
แค่คือขนมปังเลยบีบแวบเข้าไปแล้วเออ
อ๋อเป็นฟองนะเหยียบแล้วมันลงเลย
เป็นฟองอ่อนๆนะแม่เหยียบแล้วก็แปะแล้วแม่มใส่มือเดียวนะแปะแล้วแม่มพอแล้วเธอ
เรียบร้อยจ้ะ
ตักแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไม่ได้รีรอแล้วเอาไว้กินพรุ่งนี้ก็แล้วกัน แกะตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แค่ตั้งแต่หกโมงแลง
นี่
นี่หอยไม่ตรงปกมันก็เลยเล็ก
ตอนนั้นนะไกถ่ายใกล้ๆใช่นะ
บนาซื้อดอกของ
แม่นปกติก็บ่ค่อยสั่งนะแต่ว่าเราเราสั่งเนาะเราก็ก็เบิ่งในรูปว่าใหญ่อยู่
ในรูปกับตัวจริงไม่เหมือนกัน
มันคือความผิดพลาดค่ะขายได้เทื่อเดียวแบบนี้
ใครจะไปสั่งอีกเรา
<laughs>
ซ้ำกับตำหอยเล็บหมาโลดแซ่บแน่นอนท่านผู้ชม
หอม
อืม
บักนาวหอมปลาแดกนะ
อืม
มากินข้าวเหรอพร้อมเสิร์ฟจ้าเด้ทุกคนอาหารแลงกันจังซี่เลยเนาะมีเป็นปลาทูหนังงอคอหักตำแจ่วเห็ดเนาะมาเด้อจ้า
ซิมดูสิจ๊ะ
ได้กินข้าวแลงเด้อค่ะมื้อนี้อยู่สามอันสามสิบพ่อแม่ลูกแม่สอนเมื่อนอนบาทงานวัดค่ะอีแม่มาเฮ็ดเวียกส่วนรวม
นี่ปลาทูเนี่ยตำแซ่บกว่า
อืมเนาะเถอะนะเฮาก็บ่ได้ป่นปลาทู
แกตำนะแซ่บกินกับกินกับผักชี
ป่นเห็ดเค็มซิ
เอาเฮ็ดนี่แหละมันสิเน่าก่อน
อืม
มาท่านผู้ชม
จะพอปีเอง
มันว่าจะเห็นนะ เห็นจะสั่งแบบเจ้าของส่องนะเนาะมือก่อนตั้งกล่องบ่ได้เบิ่ง
เขาบ่อยากเบิ่ง
บ่ต้องเบิ่ง <laughs> บ่ต้องเบิ่งสวรรค์ก็ได้เนาะมันพอตลอดสบายดีเด้อ
เขาสั่งแล้ว แต่ละมือก็เห็นอยู่
มื้อนี้บ่ทันได้เห็นแต่บ่ได้ลงจากคลิปเลย อันนี้ปิ้งอันนี้นะ
แต่ละมือก็จักสิไปใส่พี่น้อง อยู่นี่ก็อยู่แต่ในนี่แหละอยู่แต่หัวกับสวนแค่นั้น
คันออกแต่เฮือนไปแล้วบ่มีแนวถ่าย คืออย่างมื้อนี้เมื่อสอนก็ไปถ่ายเลย
บ่มีก็คันออกจากเรือนแล้วก็คือบ่ถ่ายเด้ ไปหันไปนี่ก็ไปอยู่ไปงานแต่งไป งานนั้นงานนี้แต่บ่เคย
วันนี้เริ่มมีงอกมีงานแล้วนะคะ
มันบ่พอสิได้ถ่ายเนาะ บางเทื่อก็บ่เป็นตาถ่ายหั้นนะ
ป๊าดเสียงลม ลมเพราะว่าฝนปล่อยๆแหม
แซ่บคือป่นเห็ดปวกนี่นะ
ถ้ามาได้ตูทมยุดยุด มือ ลมแห้งเลยก็
ตูบนะ
หนาว
จองไว้ดีๆเด้อขยัน
บอกแล้วให้จ้องแบบเพื่อนๆนะว่ามันหนัก
จองทั้งตีนทั้งเทิงน้ำ มันอย่ามันง่ายไปเลยดิเบิ่ง
มันหนักอยู่แต่พอลงมามันเปิดเออเลิศไปเลย
ลมมันเตือนโจนพงมา
สามเส้นเลยเด้ เครื่องงัวจนเบิดล่ะ <laughs>
เฮ็ดใหม่ทำไว้เลยเดี๋ยว
เกิดงัวจนเบิดแล้ว
เส้นใหญ่เบิดบ่ผูกไว้
ยื้อเอาเด้อพี่น้องปองไปนี่
ตำหอยแครง
เอามานี่
แทบจะไม่อยากหยิบไม่อยากแกะ
มันหน่อยเกินเลยเดี๋ยวบ่
น้อยนะ
จำหอยของเนาะ
คนเยอะมากนะ
อืม มันคือเหาะย้อนดีทั้งหอยแครง
โอ้ น้อยปานนี้ไผสิไปกิน
เนาะนี่น่ะ
มันเป็นหอย
แกจนเมื่อย
นะ
มันเป็นหอยแบบไหน
แถมต้มผัดแบบบ่ได้อ่ะงูเขาอีก
โอ้
หนาว แถมฝนมาตกอ่อย
อยากให้ตกมื้อนี้ยันตกมื้ออื่นเด้
อืม หลักๆแล้วมีของแหละแล้วเครื่อง
อืมใหญ่น้ำเครื่อง แข่งเขาบ่แล่นเฮาก็ยากอยู่แล้วบ่มีรถไป
ซ้ำสินอน
แข่งเขาชอบแล่นนะแม่
ไม่ได้โดดทำไมเสียงมันน่ากลัว ตีลังกานอนบ่มีคน เท่าหนาแล้วสาดไปน้ำลงไปนอนหลุมมันแล้วเสีย
มันสิหลายแน่ตอนรอบเช้าแค่นั้นแหละ
อืม
รอบแปดโมงอ่ะ
ช่วยนะบ่มีดิ
เจ็ดแปดโมงนะลายได้รอบนะ
คือช่วง สิบโมงยังบ่มีคนแล้ว
กับรอบยามมื้อแลงนะมีอยู่
เขาที่ลงมานะมีอ่าเนาะ
รอบยามมื้อแลงแบบสุดท้ายของที่อยู่ปากช่องนะมี ของเมื่อเฮียนเมื่อหยังก็ยังเมื่ออยู่ ที่คนไปเฮียนหลายเนาะเดี๋ยวนี้บ่ไปเฮียนละ
สุกสวยไปเลย เก็บยุก
แทบจะปิดโรงเรียน
เด็กหน่อยมันยังบ่ได้ไปโรงเรียน
นี่วิธีกิน
รู้จักอยากออกอยากแอก
วิธีกินที่ถูกต้อง
สมัยรุ่นข้อย
วิบไปหาแล้ว
แต่ละห้องมีแต่สามสิบกว่า
ของเฮาคือกัน
แต่รุ่นเฮานะหาหกสิบผู้ใด
ซุมื้อนี้นะ
อืม
ห้องละสิบกว่าคนก็ยังยาก
บ่อยากฮอด
สิบห้าสิบหก
เขาจนปิดโรงเรียนพุ่นได้บ่ ลงไปร่วมเขาร่วมกัน
บ่มีคนเข้า
บรรณคำ
โรงเรียนหนึ่งน่ะบ่ได้ผ่อน สามสี่สิบเอามามา
บรรณคำมหานะให้ลงหนองบัวเบิดบัดนี้
แค่นี้นะ
อืมบ่มีนักเรียนบ่มีครูบ่ นักเรียนน้อย
อืม
คนบ่เรียน
ผู้สอนมันก็บ่เป็นตาอยากสอนนำมันน้องคน บ่เฮ็ดแล้วตอนรุ่นเฮาน่ะนักเรียนหลายแรง
แต่รุ่นข้อยแฮ่ง ไปบักไกลๆก็ยังบ่ได้อึดนักเรียน
ขี่รถถีบไปยังไปเนาะ
ย่าง
แต่ละห้องสามสิบกว่า
รุ่นเรา
ไปบักไกลๆขี่รถถีบ
บัดเดี๋ยวนี้
บันดง
บัดเดี๋ยวนี้ทันสมัยแท้ๆยังบ่มีไผเรียนเนาะ
มันลงขี่รถถีบ ซุมื้อนี้นะ ในบ้านก็ยังขี่รถจักร
ช่างแต่โคไปหา
ไปโรงเรียนอะให้ห้องท้องแตก
ซุมื้อนี้ก็ยังเป็นอยู่
สมัยรุ่นบ่มี ปั่นจักรยาน
อืม
พู้นไปเข้าอยู่บ้านบ่าวอ้อย ดินทรายก็ลงจูง
อย่างลั่นทุ่ง
ทางคือสิเปรี้ยว
หลักทางขึ้นสะพานเนาะ
แต่กี้ดินทรายเด้มันบ่ได้เขาบ่ได้ถมคือซุมื้อ
โอ้ย
แล้วบ่ได้มีครัวอีก ยามน้ำแกงก็แบกรถถีบ
ยาม
ห้วยหวายห้วยหยังบ่ได้มีอั่นครัวเด้
อืม
น้ำแกงก็มีแต่แบกรถถีบ
หวยบักใหญ่มันก็เปียกเบิดอะวะ เกะสภาออกชุดเข้าออกบ่
ไปไกลบัดฝนตกก็ยากอีกเปียก
โจกบ่มี
จ้องกะกั้งบ่ได้อีก
เหมือนมื้อฝนตก
ทำแต่บักหอยแครงโลละร้อยหกสิบแห้งมันถ่ายบักใหญ่ <laughs> ก็เลยเลือกเอาตัวนี้
ถ่ายอะมันถ่ายใกล้
ร้อยหกสิบนะซ้ำซ้ำโลละร้อยเนาะ
อืม ก็โลละร้อย
ซ้ำโลละร้อยหัดเอดี
อืม เห็นในหูปแล้วเนาะเขาเอามานะเขาไปถอกลงอันนั้นเลยไปสั่งยังก็ไปเลือกเอาไปมัน เขาขี่รถใส่รถมาเขาไปเทลงเทลง สั่งออนไลน์ ลูกค้าให้ลูกค้ามันเก็บเอา
มื้อนี้ได้เจ้าของไผได้รถลำ กระสอบหอยเต็มแค่กดรถ
หอยแครงเลยนะ
อืมพูดเลย
กินง่ายบักง่าย
อืม
บ่ผิดพลาดอันนี้
นี่สามโลร้อย เขาบ่ได้เอามา
สี่โลร้อยเก้า
มื้อนี้เขาบ่ได้เขาไปหาเอื้อดีฉัน
ไปยามบุญเนาะเขาที่ลวกให้ทงลมใหญ่ๆนี่
ตรงมหาสิบะ
โคตรเป็นตาซื่อเลยนะ
อยู่ไทยอ่ะเขาหนึ่งเรียนหรือเปล่า
มัดลงมัดดง หิวว่าซั่น มีแต่คนลาวแล้วเป็นหิวเนาะ
เอาไปอีกหรอก เค็มมาละปีหน้าไปอีก
อ๋อ
ช่วงนี้
อาทิตย์หน้าไปอันนี้ อนุมาน
ไปดู
ไปบ่
ไป
ไป
ไปเนาะ
มันถึงฮะ
ไปชื่อ
อิ่มมาจ้ะ โอเคทุกคนเนาะคลิปนี้คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อค่ะเนาะไปแล้วสบายดี พบกันคลิปหน้าเด้อเนาะ